2026 BMW X8 ใหม่ในไทย SUV หรูที่สุดจากค่าย BMW ที่หลายคนรอคอยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะรถ SUV เรือธงที่รวมทั้งความแรงและความหรูหราไว้ในคันเดียว ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์โฉบเฉี่ยว ทรงพลังและสง่างามทุกมุมมองเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและทันสมัย ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูเหนือระดับ ภายในห้องโดยสารของ BMW X8 2026 ยกระดับมาตรฐานความหรูหราด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้ตัดเย็บลายหรูระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบอินโฟเทนเมนต์ล้ำสมัยที่ตอบสนองทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ BMW X8 มาพร้อมขุมพลังที่แรงล้นรองรับทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ผสานพลังงานไฟฟ้าเพื่อความแรงและประหยัดเชื้อเพลิงในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะช่วยให้มั่นใจในทุกเส้นทาง ทั้งระบบช่วยควบคุมการทรงตัวระบบความปลอดภัยรอบคันและโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสไตล์ BMW X8 2026 คือที่สุดของ SUV หรูที่จะมาตอบโจทย์ทั้งความแรงความหรูและความล้ำสมัยในทุกมิติสมกับการเป็น ราชาแห่งถนน อย่างแท้จริง ด้านหลังของ BMW X8 2026 ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความหรูหราและความทรงพลังในทุกมิติ ดีไซน์ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ทอดยาวไปตามเส้นสายตัวถัง ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและทันสมัยยิ่งขึ้น ขอบไฟท้ายถูกออกแบบให้คมชัดพร้อมลายเส้นที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน กันชนหลังถูกดีไซน์ให้มีความหนาและแข็งแกร่ง ตกแต่งด้วยโครเมียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพิ่มความสง่างามให้กับตัวรถ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติ รองรับการใช้งานอย่างสะดวกสบาย พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง ตอบโจทย์การเดินทางทั้งใกล้และไกล ท่อไอเสียคู่สไตล์สปอร์ตที่ฝังอยู่ในกันชนหลัง ช่วยย้ำภาพลักษณ์ของความแรงและสมรรถนะขั้นสูงของ BMW X8 ได้อย่างลงตัว การออกแบบด้านหลังยังคงไว้ซึ่งความหรูหราที่ทันสมัย ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและศิลปะได้อย่างกลมกลืน ทุกมุมมองสะท้อนภาพลักษณ์ของ SUV หรูที่เหนือชั้นที่สุดของ BMW และไม่ว่าจะมองจากมุมใดด้านหลังก็ยังคงสร้างความประทับใจด้วยความสง่างามและความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้ BMW X8 2026 เป็นมากกว่ารถยนต์แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จบนท้องถนนอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ BMW X8 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนถึงความหรูหราและความสะดวกสบายสูงสุด วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้เกรดพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงที่ผ่านการตัดเย็บด้วยลวดลายสุดประณีต แผงคอนโซลดีไซน์ล้ำสมัยผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลขนาดใหญ่คมชัดพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง รองรับการนั่งที่สบายตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์และบรรยากาศ เพิ่มความหรูหราและความผ่อนคลายให้กับผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียม สร้างประสบการณ์ความบันเทิงภายในห้องโดยสารที่เหนือระดับ ทำให้ทุกการเดินทางกับ BMW X8 2026 คือการสัมผัสความหรูหราและความล้ำสมัยอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ของ BMW X8 2026 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยระดับเรือธง มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสมรรถนะสูง และระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ผสานพลังงานไฟฟ้าเพื่อการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ใหม่ถูกปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็ว อัตราเร่งทรงพลังพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ เสริมด้วยโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย รองรับทั้งการขับแบบสปอร์ตและการขับเพื่อความประหยัด ระบบระบายความร้อนและโครงสร้างเครื่องยนต์ใช้วัสดุที่ทันสมัย ลดน้ำหนักแต่เพิ่มความแข็งแกร่ง ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ BMW X8 2026 ไม่เพียงแต่หรูหราแต่ยังทรงพลังและล้ำหน้ากว่ารถ SUV ระดับพรีเมียมทั่วไปบนท้องถนน